สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถแต่งอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Ford Everest รุ่น Trend นะครับ รุ่นเริ่มต้นของ Ford Everest นะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคา ขายนะครับ ราคาเต็มนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ว่า จัดโปรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ คิดราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้าน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าออกพร้อมกับเซ็ตชุดแต่งแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับเผื่อเป็นแนวทางใครอยากแต่งแบบนี้บ้างนะครับ อยาก ดูเป็นแนวทางในการแต่งก็ มาชมรอบๆคันนะครับ อันนี้นะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นของ Victor นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ติด เป็นโลโก้ม้านะครับ แบบม้า ของ Mustang นะครับ กระจังหน้าเนี่ยสามารถ เลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นลายแบบไหนนะครับ แจ้งได้นะครับ รุ่นนี้นะครับสเกิร์ตชุดนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ข้างหน้าตรงนี้เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับ สีรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเห็นไหมฮะตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ จะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง แล้วก็ชุดในชุดนั้นก็จะมีคิ้วล้อมาให้ด้วย คิ้วล้อก็จะเป็น สีดำเงา แล้วก็จะมีเว้าตรงขอบบริเวณนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสเกิร์ตด้านหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด สเกิร์ตด้านหลังนะครับ จะเป็นท่อคู่นะครับ อันนี้จะเป็นท่อหลอกนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นการครอบไปกับท้ายนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันเป็น เป็นการครอบไปกับตัวสเกิร์ต ของ เดิมนะครับ อ่าสเกิร์ตอ่าไม่ใช่ตัวสเกิร์ตเนี่ยจะครอบไปกับชิ้นงานตัวรถเดิมนะครับ แล้วก็ในชุดนี้ในคันนี้นะครับ ก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังมาด้วย แต่ว่าในชุดสเกิร์ตเนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวนี้นะฮะ จะเป็นงานที่สั่งแยกเพิ่มนะครับเพราะคันนี้ก็จะมีการ wrap หลังคา ครึ่งคันนะครับ เป็น wrap สีดำนะครับ ให้ดู พร้อมกับ นี่ครับ เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ เป็นล้อแม็ก ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ พร้อมกับยาง AT นะครับ หรือว่ายาง all terrain ยางออฟโรดนั่นเองนะครับ นี่ฮะนี่ครับ สเกิร์ตหน้านะครับ จะเป็นจุด ครอบไปกับตัว กันชนเดิมนะครับ เผื่อใครอยากดูเป็นแนวทางการแต่งรถนะครับ หรือว่าสนใจนะครับออกรุ่นนี้กับพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปได้เลยนะครับ